สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับอาจารย์ประจำของศูนย์เอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นซึ่งขณะนี้เป็นนักวิชาการรับเชิญของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทย Voice Media นะครับถึงบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์และกองทัพในประเทศไทยว่าในยุคการเมืองในปัจจุบันหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคปัจจุบันนั้นทั้งสองสถาบันนี้ไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งในการแก้วิกฤตของประเทศได้อีกต่อไปแล้ว
การที่อาจารย์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ สถาบันกษัตริย์รวมทั้งสถาบันกองทัพเนี่ย ก็คือกลายเป็นบุคคลที่ทำลายชาติเป็นคนเลวแล้วก็เป็นคนที่ไม่ต้องการที่จะประเทศชาติเดินไปข้างหน้าอาจารย์คิดอย่างไรหรือรู้สึกอย่างไรกับ คำกล่าวหาในลักษณะนี้กับสิ่งที่อาจารย์พูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์สถาบันและกองทัพครับ
ส่วนนี้ผมขอตอบเป็น2ประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวผมเองนะครับ ผมยังขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับ กองทัพนะครับหรือแม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
อือฮึ
ผมยังพูดอยู่ในกรอบของการเป็นนักวิชาการนะครับ
ครับ
และซึ่งมันเป็นความจำเป็นนะใครก็ตามที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองไทยนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยถือว่าเป็นนักวิชาการ ที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไม่อยากใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญเลยไม่รู้ตัวเองเชี่ยวชาญหรือเปล่านะฮะแต่เป็นว่าผมดูเรื่องรัฐศาสตร์แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเมืองไทย
อืม ครับ อือฮึ
ในชีวิตประจำวันเนี่ย ในวิชาชีพเนี่ยผมก็สอนเรื่องการเมืองไทยนะครับกับนักศึกษา
อืม
มันไม่ make sense ในฐานะที่เป็นอาจารย์นะครับเป็น นักรัฐศาสตร์ที่จะสอนหนังสือนะครับมองประเด็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเมืองไทยแต่ไม่พูดถึง2สถาบันหลัก
อือฮึ
ที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเมืองไทย
อืม ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งด้วยซ้ำนะครับของการเมืองไทยที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้มาจากทั้งสองสถาบัน
อืม ครับ
สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นการทรยศต่อวิชาชีพ
อืม
นะครับ ผมไม่อยากตำหนินะครับใครก็ตามที่ไม่พูดถึงเรื่องนี้ถ้าเป็นนักวิชาการผมเข้าใจได้ว่ามันก็มีระดับของความกลัวเข้ามาเกี่ยวแต่เอาเป็นว่าในตัวส่วนตัวผมเองเนี่ย
อือฮึ อืม
ผมมีความเชื่อมั่นในส่วนตัวว่าในฐานะที่เราเป็นอาจารย์
อือฮึ
นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่ผมบอก มีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องพูดถึง
อืมอืมครับ
ประเด็นที่2เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณประยุทธ์เนี่ยออกมากล่าวหาคนอื่นโจมตีว่าพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์และทำลายชาติบ้านเมือง
อือฮึ
ผมบอกตรงว่ามาถึงจุดที่ผมเริ่มผมไม่แคร์แล้วนะฮะแต่ผมเข้าใจว่ามันก็ยังเป็นประเด็นสำคัญอยู่คือหมายความว่า
อือฮึ
มันมีความต่อเนื่องของคนอย่างคุณประยุทธ์รวมถึงในฐานะของสถาบัน
อืม
กองทัพ
ครับ
ที่ยังคงใช้ภาษาชาวบ้านคือหากินนะครับกับสถาบันกษัตริย์นะฮะ
อืม
คือดึงสถาบันกษัตริย์มาเนี่ยเพื่อใช้ในการสร้างความชอบธรรม
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นต่อ ดึงสถาบันกษัตริย์มาเนี่ยเพื่อที่จะใช้สร้างความชอบธรรมไม่ว่าจะเป็นต่อการกระทำของตัวเอง
อืม
พฤติกรรมของตัวเอง
อืม
นโยบายของตัวเองนะครับมันมีผลประโยชน์หลายอย่างของการภาษาอังกฤษเรียกว่า exploit สถาบันพระมหากษัตริย์
อ่าฮะ ตรงไหนที่อาจารย์มองว่ากองทัพพยายามดึงสถาบันมาเพื่อประโยชน์ตัวเองครับ
คือจริงๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานานหลายศตวรรษแล้วนะฮะ
อ่าครับ
เอาเป็นว่าพูดสั้นๆก็คือว่า ในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอย่างชัดเจนว่ากองทัพเนี่ยทำงานร่วมกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับในการที่จะสร้างโครงสร้างทางการเมืองขึ้นมาเป็นแบบเฉพาะเพื่อที่จะทำให้อำนาจเนี่ยคงอยู่กับ
ครับ อืม อืม
ผู้นำ
อืม
หรือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มอำมาตย์เท่านั้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าใน context นี้ในบริบทนี้เนี่ยผมขอพูดสั้นๆว่า สาเหตุหนึ่งของการทำรัฐประหารเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งที่คุณประยุทธ์พูดถึงเสมอคือก็เพื่อที่จะปกป้องกองทัพ
ครับ ใช่ฮะ
นะผมว่า
ไม่ได้มองว่ากษัตริย์เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มองว่ากองทัพพยายามที่จะปกป้องเกียรติประวัติหรือศักดิ์ศรีของกษัตริย์เหรอฮะ
ครับ แต่มันเป็นหน้าที่ใครล่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ใครเป็นคนที่ให้คำจำกัดความของ การที่สถาบันถูกดูหมิ่นหรือ จะพูดไงถือหรือถูกวิพากษ์วิจารณ์
อือฮึ
คือ ผมยังมองว่าจากจุดนี้เนี่ยกองทัพยังใช้ประโยชน์จาก สถาบันกษัตริย์อย่างมากนะฮะจาก ใช้ประโยชน์เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับการทำรัฐประหาร
อืม
แล้วการที่อ้างถึงเนี่ยในวันแรกๆเลยเนี่ยว่ามีความจำเป็นนอกจากในการที่กำจัดนักการเมืองเลวร้ายแล้วในสิ่งที่เขาพูดถึงอันนี้ผมถือว่ามันก็เป็นวาทกรรมส่วนหนึ่งแต่ว่าพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะฮะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
กองทัพยังพูดเสมอว่าเพื่อต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เอาอีกนะฮะคราวนี้เมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันเลยกลายเป็นหน้าที่ของกองทัพที่ต้องพิสูจน์ให้สาธารณชนเห็น
อืม
การพิสูจน์นั้นก็คือการไล่ตามจับคน
อืม
พอไล่ตามจับคนปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้อันนี้มาเป็นข้ออ้างเพิ่มได้อีกว่าเห็นไหม การทำรัฐประหารเมื่อวันนั้นที่ผมพูดว่าต้องการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์พวกนี้ไงครับคือคนที่
อือฮึ
ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์
อือฮึ
คุณจอมเข้าใจมาหมายความว่าเพื่อที่จะทำให้พับลิกเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าตัวเองขุดหลุมเองในสุดตัวเองก็ตกไปเองมันก็เลยกลายเป็นบ่วงคืออยู่คุณก็ออกมาไม่ได้
ครับครับอ่า อืม อือฮึ
เพราะคุณต้อง continue ในการหาเหยื่อทางการเมือง
อืม
เพื่อที่จะมาสร้างความชอบธรรมต่อไปเรื่อยๆเพราะผมดูผมว่านี่มันไม่แฟร์
อืม อือฮึ
ไม่แฟร์ต่อสาธารณชนแล้วผมแค่ลึกๆแล้วเนี่ยไม่แฟร์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เองด้วย
ครับ
นะครับ การกล่าวหาคนอย่างกรณีของผมเนี่ยผมก็อาจจะพูดถึงกรณีของคนอื่นไม่ได้การกล่าวหาว่าผมเนี่ยดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมดูหมิ่นได้อย่างไร
อือฮึ
ในเมื่อในกรอบของนักวิชาการแล้วเนี่ย ใครก็ตามที่ตามผมใน YouTube อะไรก็ตามทุกครั้งที่ผมเลคเชอร์เนี่ยทุกครั้งที่ผมพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมมีข้อมูลผมมีหลักฐาน
ครับ
back up ทุกอย่างนะครับไม่ว่าผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ
อือฮึ
ความเกี่ยวโยงของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการเมือง
อือฮึ
นะครับผมก็มีหลักฐานในการที่แสดงให้เห็น แต่ก็อย่างว่าแหละครับเมืองไทยบางทีเนี่ยการพูดความจริงมันอาจจะเป็นอันตราย
แต่ว่าความเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติที่กองทัพเองก็เป็นห่วงเป็นใยกับเรื่องของความมั่นคงหรือแม้แต่หน่วยงานราชการอื่นๆก็เป็นความห่วงใยการพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งคำถามตรวจสอบมากๆเนี่ย อาจารย์ไม่กังวลว่ามันจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แยกเป็นได้อีก2ประเด็นอีกนะครับประเด็นแรกคือ การตั้งคำถามการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจะนำไปสู่ความสร้างความไม่มั่นคงได้อย่างไร
อือฮึ
นะครับ ในทุกๆสถาบัน นะฮะ ถ้าจะอยู่รอดได้เนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบ จากสาธารณชนผมเชื่อมั่นเสมอไม่ว่าสถาบันนั้นจะเป็นสถาบันอะไรก็ตามพูดถึงเรื่องสถาบันทางด้านการเงิน คุณก็ต้องเปิดการตรวจสอบเท่านั้นจะเป็นการเป็นตัวบ่งชี้วัดว่าสถาบันกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับตามครรลองคองธรรมนะฮะตามหลักการของประชาธิปไตยนะแม้แต่ตัวสถาบันทหารเองผมว่าเรื่องนี้ในเรื่องที่ทหารออกมาพูดว่าวิพากษ์วิจารณ์มากพูดมากจะนำไปสู่การที่เกิดความไม่มั่นคงเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ไอโรนีมากๆเพราะแม้แต่สถาบันทหารเองเนี่ยเราก็ยังตรวจสอบไม่ได้
อืม
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาบอกเราว่าห้ามไปตรวจสอบคนอื่นในเมื่อเรายังตรวจสอบคุณไม่ได้เลยแล้วทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้เลยจริงๆสำหรับผมเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปว่าการวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นผล negative แม้ว่าสิ่งที่เราพูดไปมันอาจเป็นผลลบแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เกิดความโปร่งใส
ครับ
ต่อสถาบันนั้นๆและในระยะยาวผมคิดว่าด้วยการตรวจสอบ จะนำไปสู่การอยู่รอด
อืม
ของสิ่งที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นสถาบันอะไรก็ตาม
อืม ครับ
สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
นะฮะแต่ว่าสำหรับ ผู้นำของเราเนี่ยมันกลายมาเป็นสิ่งที่มันเป็น convenient มากๆคือ
อืม
การจับเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกับความมั่นคงมารวมกันเนี่ยมันสร้างประโยชน์อะไรหลายๆอย่างให้กับคนที่อ้างเรื่องพวกนี้นะครับมันกลายเป็นว่าเราเนี่ย
ครับ อืม
จับวางสถาบันพระมหากษัตริย์ในจุดที่มันสูงมากๆนะฮะพอมันกลายเป็นความมั่นคงเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องความมั่นคงเนี่ยกลายเป็นว่าเราแตะมันไม่ได้
อืม
นะฮะซึ่งผมว่าอันนี้ ในกรอบของ ในระบบของประชาธิปไตยทั่วไปเนี่ยผมก็มันก็เป็น concept ที่ผิดมากๆมันผิดอย่างแรกก็คือว่าประเทศเราเนี่ย
ครับ
ถ้าประเทศเราในปัจจุบันนี้เนี่ยยังเป็นอยู่ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะฮะเพราะว่าองค์ที่เป็นองค์อธิปัตย์เนี่ยคือสถาบันพระมหากษัตริย์โอเคอันนั้นแหละ
ครับ
พระมหากษัตริย์อาจจะ equal กับความมั่นคง
อืม
นะฮะเพราะว่าสองอย่างมันเป็นแบบเดียวกันแต่เราเนี่ยอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
อืม
หรือว่าเราอ้างว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอย่างไรก็ตามเนี่ย ความมั่นคงชาติที่แท้จริงคือต้องอยู่ที่ประชาชน
อืม
ใช่ไหมฮะ ไอความมั่นคงอันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยู่ภายใต้ระบบประชาธิปไตยผมคิดว่ามันคือประชาชนเราก็อาจจะต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ทหารปกป้องสิทธิประชาชน ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นหัวใจนะที่จะนำไปสู่ความมั่นคงของชาติว่าประชาชนเนี่ยได้รับการดูแลมากน้อยอย่างไรนะอันนี้เนี่ยในประเทศที่มันพัฒนาแล้ว ประเทศที่มีความเจริญมีอารยธรรม ผมคิดว่าเขาน่าจะมองจุดนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นในกรณีของไทยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มัน absurd มากมันอธิบายไม่ได้เลย ที่เราอ้างตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรากลับสร้างคำนิยามให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์กรหรือเป็นสถาบันที่ ความมั่นคงที่การมาเป็นส่วนหนึ่งความมั่นคงชาติที่รุนแรงมากแล้วมันก็ถูกเปิดโอกาสให้คนเนี่ยใช้ประโยชน์มากมายนะฮะ 112เป็นต้น
ครับ ครับ <coughs> ระหว่างการที่จะไม่ทรยศต่อวิชาชีพก็คือการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับการที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเลวทำลายชาติเนี่ยอาจารย์แคร์กับข้ออันไหนมากกว่ากัน
ก็อีกนะครับผมถ้าใครตามผมคงทราบว่าถ้าผมแคร์กับคนที่พูดถึงผมมากผมคงหยุดพูดไปแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมชอบในสิ่งที่ผมทำ ผมรักในสิ่งที่ผมทำคือรักการความเป็นอาจารย์การเป็นนักวิชาการ แล้วผมก็มาถึงจุดที่ว่าอย่างที่ผมย้ำไปแล้วนะฮะ อะไรก็ตามที่คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเป็นหน้าที่เป็น obligation เนี่ยนะฮะของเราเนี่ยผมจำเป็นต้องทำแล้วผมคิดว่าผมก็เดินมาไกลมาก การที่จะมีคนอื่นเนี่ยไปด่าผมนะครับว่า เป็นคนเลวพูดถึงสถาบันเนี่ยผมมาถึงจุดนี้ผมไม่แคร์แล้ว ผมบอกตรงผมจะแคร์มากถ้าเกิดเขาบอกว่าผมเนี่ยทรยศต่อวิชาชีพอันนั้นผมจะแคร์มากกว่า แล้วผมก็ยังยืนยันว่าจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันมาจากพื้นฐาน ข้อมูลที่มันเป็นความจริงทั้งสิ้น
ครับอาจารย์รู้สึกอย่างไรพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าคนที่ออกมาวิจารณ์สถาบันกองทัพหรือสถาบันพระมหากษัตริย์คือคนที่มีความพยายามที่จะ เข้าไปครอบครองประเทศพยายามที่จะเข้าไปเปลี่ยนประเทศไปแล้วก็เข้าไปมีอำนาจในประเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
และสิ่งที่คุณประยุทธ์ทำนี่ไม่ได้คือความพยายามในการเข้าไปครอบครองอำนาจทางด้านการเมืองหรอกครับ ในการที่คุณใช้ รัฐประหารเนี่ยนะฮะในการกำจัดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นั่นคือเป็นการที่เข้าไปครอบครองอำนาจทางการเมืองโดยตรงนะครับ ผมไม่สนใจหรอกคุณประยุทธ์จะพูดยังไงนะเพราะคุณประยุทธ์เนี่ยบอกตรงว่ามีความแทบจะไม่มีความสำคัญกับชีวิตผมเลยนะผมไม่แคร์ภาษาอังกฤษไม่ give a damn นะครับ ผมคิดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณประยุทธ์จำเป็นต้องพูด เพราะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยมีทรัพยากรในมือเนี่ยไม่เยอะนะฮะทรัพยากรในมือหมายถึงว่า สิ่งที่จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้รัฐบาลทหารชุดนี้อยู่รอดได้นะฮะปัจจัยอันสำคัญที่สุดก็คือต้องย้อนกลับถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อีกนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่มีความชอบธรรมแน่นอนนะฮะอีกอันหนึ่งที่น่าสำคัญ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศด้วยนะอันนี้ผมถือว่ามันก็เป็นคำอธิบายที่มันใช้ common sense ง่ายๆเลยคือว่าถ้าเกิดรัฐบาลนี้คิดว่าทำถูกแล้วทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองพูดทำไมถึงยังถูกปฏิเสธจากนานาประเทศ เท่านั้นแหละครับ ผมบอกตรงว่าผมเบื่อที่จะฟังคำอธิบายของคนที่อยู่ในประเทศว่าแต่ประเทศไทยเรามัน unique สถานการณ์ไทยเรามัน unique นะฮะก็คือมีเอกลักษณ์ประจำตัวที่ไม่สามารถเอาทฤษฎีความคิดของฝรั่งเนี่ยมาอธิบายได้ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่อง ไร้สาระทั้งสิ้นฮะในผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเคารพกฎหมายการเคารพสิทธิมนุษยชนมันไม่มีสัญชาติ การเคารพกฎหมายการเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับ มันเป็นกฎสากลมันไม่มีอะไรที่เป็นไทยไม่มีอะไรที่เป็นฝรั่งสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยคือการที่คุณชี้หน้าด่าคนอื่นว่าทำผิดกฎหมายตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำผิดกฎหมายนะครับจากการที่คุณเข้ามาทำรัฐประหารตั้งแต่แรกนะครับแล้วคุณก็ยัง ละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกเยอะแยะมากมายผมว่าจุดนี้เนี่ย ต่างชาติมองเห็นมากๆเลยทำให้ผมคิดว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์พูดว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดเนี่ยโดยที่ไม่มี มันเป็นเรื่องตลกแล้วผมคิดว่าทำผิดกฎหมายตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำผิดกฎหมายนะครับจากการที่คุณเข้ามาทำรัฐประหารตั้งแต่แรกนะครับแล้วคุณก็ยัง ละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกเยอะแยะมากมายผมว่าจุดนี้เนี่ย ต่างชาติมองเห็นมากๆเลยทำให้ผมคิดว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์พูดว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดเนี่ยโดยที่ไม่มีกระจกอยู่ที่บ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องตลกแล้วผมคิดว่าต่างชาติเนี่ยก็มองประเทศไทยแล้วมองแบบในเชิงสมเพช ก็ตลกเหมือนกัน
ครับอาจารย์ครับ การที่กองทัพพยายามที่จะอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อคงความเป็นอำนาจของตัวเองอยู่เนี่ยอาจารย์ลองประเมินในสายตาของคนไทยว่าคนไทยเองยอมรับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่น ให้ความ <coughs> ชอบธรรมกับการที่กองทัพอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อการปกครองหรือพยายามที่จะคุมอำนาจเนี่ย มากขึ้นไหมฮะในปัจจุบัน
ผมว่า คำถามนี้มันเป็นคำถามค่อนข้างซับซ้อนและคอมเพล็กซ์พอสมควร ผมคิดว่า เราจะพูดถึงจุดนี้ได้เราอาจจะต้องเปรียบเทียบกับเมืองไทยเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมานะฮะแต่ผมไม่ขอพูดยาวผมขอพูดแค่นี้แล้วกันว่า เนื่องจากความสัมพันธ์ที่แนบค่อนข้างแนบแน่นระหว่างกองทัพกับสถาบันพระมหากษัตริย์มายาวนานนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรือคำถามอันนี้เนี่ยที่คุณจอมถามผมเนี่ยถามผมเมื่อ30 ปีที่แล้วผมอาจจะตอบว่า สังคมไทย โดยคนทั่วไปอาจจะคิดว่า yes อาจคิดว่าสถาบันกองทัพทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับคือการออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแต่ผมคิดว่าสถานการณ์ในการเมืองไทยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับมันเปลี่ยนแปลงด้วยหลายๆเหตุผลทั้งในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างด้านเศรษฐกิจโครงสร้างทางด้านสังคมนะครับการปรับตัวของประชาชนการที่ประชาชนมีการศึกษาทางด้านการเมืองมากขึ้นไอ้คำว่าการศึกษาทางด้านการเมืองไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต้องจบจากมหาวิทยาลัยแต่หมายถึงว่าการที่ตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการทางด้านการเมืองมากขึ้นคนพวกนี้เนี่ยรู้อะไรดีมากขึ้นมากๆแล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติของโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายจุดนี้เนี่ยทำให้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเริ่มที่จะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับบทบาทของกองทัพเองรวมถึงบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในหลังจากรัฐประหารเมื่อปี
อาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นั้นก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าในช่วงวิกฤตความขัดแย้งของประชาชนไทยในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานั้นมีหลักฐานมีข้อพิสูจน์ชัดเจนนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยไม่เป็นกลางทางการเมืองและยังกล่าวด้วยว่าสถาบันกองทัพเองก็ไม่สามารถที่จะแก้วิกฤตของประเทศได้อีกต่อไปแล้วไม่สามารถที่จะเป็นองค์กรในการที่จะพัฒนาทางการเมืองของเมืองไทยได้อีกมีแต่จะนำประเทศไปสู่ความถอยหลังมากยิ่งขึ้น
เนี่ย มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากที่เป็นตัวชี้วัดว่าในความเป็นจริงแล้วสถาบันกษัตริย์ได้เข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงกับทางด้านการเมืองจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่มีสมาชิกของราชวงศ์เนี่ย
ครับ
เข้าไปร่วมงานศพอะไรก็ตามอย่างนี้เนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเปิดเผยอย่างมากๆจนทำให้คนจำนวนมากในเมืองไทยเนี่ยเริ่มที่จะมองเห็นว่า สิ่งที่กองทัพพยายาม
ขณะ
การที่สถาบันไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเมืองเนี่ย
จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ โดยมีเหล่าแกนนำพันธมิตรอาทิ
คนเริ่มมีคำถามมากขึ้นเอ๊ะในความจริงแล้วมันจริงหรือเปล่า
นายสนธิลิ้มทองกุล
คำถามเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้ผมคิดว่าคนจำนวนที่เราพูดถึงเนี่ยก็เริ่มถามเช่นเดียวกันว่าแล้วสิ่งที่กองทัพพูดทุกวันนี้เรื่องเกี่ยวกับว่ากองทัพเป็นสถาบันเดียวที่สามารถเข้ามาปกป้องประเทศแก้ไขปัญหารวมถึงปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันจริงหรือเปล่า นะฮะแค่คำถามอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีความสำคัญแล้วมากกว่าที่จะค้นหาคำตอบด้วยซ้ำนะฮะการที่สังคมใดก็ตามไม่ตั้งคำถามเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงไม่มีความเติบโตนะแต่ผมคิดว่าสังคมไทยมันมาเลยไกลแล้วแล้วก็ผมคิดว่า
พูดณตอนนี้บอกว่ามีสองสถาบันหลักของประเทศตอนนี้ที่ประชาชนให้ความไว้วางใจก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์กับสถาบันกองทัพอาจารย์คิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ผมคิดว่าไม่นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยโดยเฉพาะในกรณีของสถาบันกองทัพเนี่ยนะครับคุณเข้ามาทำรัฐประหารในครั้งนี้ครั้งที่ 20 ทุกครั้งที่คุณทำรัฐประหารเนี่ย ผมไม่เคยเห็นพัฒนาการทางด้านการเมืองเกิดขึ้นเลยนะครับที่ผมเห็นเนี่ยมันมีแต่การดึงกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยเราเนี่ยถอยหลังกลับไปนะมันก็การทำรัฐประหารบ่อยครั้งเนี่ยมันเป็นคำตอบในตัวเองว่ามันไม่
ครับ
work นะครับ ในอดีตเนี่ยคุณทำบ่อยเนี่ยโอเคมันอาจจะ หาคำตอบลำบากเรื่องเกี่ยวกับว่าแล้วมัน work จริงหรือเปล่าเพราะว่าเรายังอยู่ ในบริบทของสงครามเย็นอะไรก็ตามแต่ว่า เราพูดถึงคศ 2015 นะวันนี้เนี่ย แนวโน้มของโลกเนี่ยมันไปสู่การที่ประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดคือมันเป็นการเดินถอยหลังแล้วก็โดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ยมันยิ่งเห็นชัดมากๆการที่อ้างว่าสถาบัน กองทัพเนี่ยเป็นสถาบันเดียวหรือกับร่วมกับ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยที่ประชาชนให้ความยอมรับผมคิดว่ามันเป็นคำอธิบายที่ฟังไม่ขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าแม้แต่สถาบันกองทัพหรือสถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ยถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยเราจะเห็นได้เสมอว่า แม้แต่ตัวของ สมาชิกของราชวงศ์เองเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องความสำคัญของกองทัพโทษครับความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยในแง่ของการเป็นสถาบันที่เป็นศูนย์รวมจิตใจอะไรก็ตามอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่พยายามอธิบายว่าเมื่อคนสิ้นหวังกับสถาบันทางด้านการเมืองอื่นๆแล้วเนี่ยเรายังมีความหวังกับสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ว่ากองทัพเป็นสถาบันที่มีความหวังในเรื่องของเวลาเรามีความสิ้นหวังทางการเมืองไหมครับ
ถูกต้องอันนั้นเป็นสิ่งที่เขาพยายามอธิบายไงแต่ว่าผมจะพูดว่าในส่วนของสถาบันกองทัพเนี่ยเราเข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่นะฮะเนื่องจากว่าการที่มันมีรัฐประหารหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ได้เป็นข้อพิสูจน์เลยว่า
เป็นที่พึ่งได้อ่า
กองทัพคือคำตอบ นะฮะผมกำลังพูดถึงเรื่องนี้ของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับว่าการอ้างเช่นเดียวกันผมก็คิดว่าเป็นการอ้างที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้นะครับยกอย่างเช่นเมื่อเราอ่าน
ครับ
เมื่อเราได้ฟังสุนทรพจน์เนี่ยของ จะเป็นสมาชิกราชวงศ์คนไหนก็ตามเนี่ยที่ย้ำเสมอถึงเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
การตำหนินักการเมือง
อืม
นะมันมีความจำเป็นมีความสำคัญในการมองดูกันว่าทำไมบุคคล ต่างๆในราชวงศ์เหล่านี้เนี่ยถึงพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความแย่ของนักการเมือง
อืม
นะครับการที่นักการเมืองเหล่านี้เนี่ยคอร์รัปชัน
อืม
นะปัญหาของการซื้อเสียง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการ สร้างอีกภาพหนึ่งของความเลวร้ายของนักการเมือง
อืม
เมื่อคุณสิ้นหวังกับนักการเมืองแล้วเนี่ย คุณยังมีความหวังกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้เห็นสุนทรพจน์เหล่านี้เนี่ย คุณจะเข้าใจว่า
อืม
มันเป็นความพยายามเช่นเดียวกันของสถาบันพระมหากษัตริย์เองในการต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับสาธารณชนว่าเราเป็นความหวังของคุณ
อืม อ๋อแต่ที่พลเอกประยุทธ์ยกสถาบัน ทหารขึ้นมาเทียบเท่ากับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ถูกต้อง
คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ของประเทศที่จะต้องเคารพ
ถูกต้องผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่เกิดจากยุคในคุณยุคของคุณประยุทธ์อย่างเดียวนะครับผมคิดว่ามันก็เกิดมานานพอสมควร
อ๋อ อืม
อย่างที่ผมบอกว่าไอ้การทำรัฐประหารเนี่ยมันก็เป็นคำอธิบายของกองทัพเช่นเดียวกันว่าเราคือสถาบันที่เข้ามาแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าในทุกๆการทำรัฐประหารทุกครั้งเนี่ย มันต้องมีการโยนความผิดให้กับนักการเมือง
อืม
นะฮะและเช่นเดียวกันทหารมักจะคิดว่าการทำรัฐประหารเนี่ยมันคือทางออก
อืม
ของปัญหาแล้วจะมีกองทัพเท่านั้นที่สามารถที่จะ ทำในส่วนนี้ได้นะครับ อย่างที่เราเห็นกันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งในปี 2006 และ 2014 มันก็เป็นคำอ้างเดิมๆนะครับการที่ ยกเอาสถาบันกองทัพเนี่ย ขึ้นมา มีความสำคัญเทียบเท่ากับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับกลายเป็นว่าทั้งสองประเทศและทั้งประเทศเนี่ยมันมีแค่2สถาบันเท่านั้นนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาได้และอย่างที่ผมบอกมันก็ไม่จริง
ครับ อืมอืม
นะครับในสุดแล้วเนี่ย
ครับ
ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันต้องแก้ไขในกรอบของ กระบวนการประชาธิปไตยเท่านั้น
อืม
เท่า สิ่งที่ผมเชื่อนะฮะ
ครับ
ครับนั่นก็เป็นความเห็นของอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับอาจารย์จากศูนย์ตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันนี้อาจารย์มาเป็นนักวิชาการรับเชิญของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในสหรัฐอเมริกานะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ